จำไว้ให้ดีนะคุณบัวนะ เพราะชื่อมันเป็นมงคล มันหมายถึงดอกบัวสิ่งเคารพของชาวพุทธทั้งหมดทั่วโลก นะอีกอย่างหนึ่งระบบสุริยะจักรวาลนิเวศนิเวศระบบ สุริยะจักรวาล มันไม่ทำหน้าที่ของมัน ก็เลยไม่เกิด ไม่เกิดไข่ งั้นฟังเสียงหนุ่งให้ดีแล้วไข่มันจะทะลักทะลวงมา ได้ไปฝังตัวในมดลูก ว่าแล้ววันต่อไป ประจำเดือน เขื่อนเขาก็จะพังไปเป็นปกติหรือไม่หรือไม่เพราะเป็นคำถามเป็นอนาคตโอเคนะเริ่มต้นครับดื่มน้ำ ดื่มเข้าไปเลยพี่ปืดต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 ืดชัวไปเลย หายใจเข้าไปลึกๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทษ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยเกินพิกัดเกินมาตรฐาน กลั้นนานๆหยุดหายใจนานๆแบบเกินมาตรฐานอย่างยิ่งอย่างยิ่ง ก้ม ก้มงอเป็นตัวกุ้งตัวเป็นกุ้ง ถ้าสามารถให้หน้าผากถึงเข่าได้ยิ่งดีแล้วก็กดหน้าท้องเนี่ยกดเข้าไปโกย แบบโกยโกยแบบควักควักโกยโกยทั้งสะดือต่ำกว่าสะดือเหนือกว่าสะดือข้างๆสะดือซ้ายขวา โดยยิ่งตัวข้างๆเนี่ยเพราะว่าตัวปีกมดลูกแถวๆเนี้ย นะกดเข้าไปจิกเข้าไปเลยจิกไปจิกเข้าไปจนทั้งรู้สึกปวดหรือว่าหนักพวกนี้จิกเข้าไปแรงๆขึ้นเข้าไป จิกเข้าไปก็นิ่งเอาไว้เพราะนี่มันปีกมดลูกโดยตรงนะครับจิกเข้าไปข้างๆสะดือ จิกเข้าไปไหวไหมไหวไหมไหวไหมเอาละไหว ยืดตัวเต็มร้อยอืดเข้าไปแหงนหน้าขึ้นไปนู่นหาดวงดาวนู่นเห็นไหมเข้าสู่ระบบสุริยะจักรวาลเลยสายหมุนหัว อ้าวดีไม่ดีเห็นดาวด้วยทีนี้หลับตาด้วยยิ่งดี มันจะได้เห็นเดือนเห็นดาว ระบบสุริยะจักรวาลมันจะแตกเปรี้ยงปานในหัวสมองตัวเองอึ๊บบิดเข้าไปจึ้งจังเป็นลิงไปเลยม้วนเป็นอะไรก็ว่ากันไปตามเลยนั่นก็จะมีใส่ไปเต็มร้อย เอ้ยพัก ว่าแล้วก็ซูเปอร์ชาร์จหายใจ ให้มันเต็มร้อยเหงื่อแตกพรึบ แล้วจะรู้ว่า พลังงานบริสุทธิ์มันทำงานได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไหน เอาไปใช้ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพสูงครับคุณบัว ทำไปเช้ากลางวันเย็น ไม่น่าจะเกินเจ็ดวัน เราจะรู้ว่าจะได้รับผลครับผม